สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับนมเปรี้ยวนะครับของ Richesse นะครับตัวนี้เป็นสูตรลดน้ำตาล สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีกับกลิ่นพรุนนะครับแล้วก็กลิ่นผลไม้รวมนะครับก็เป็นแบบ low fat นะครับก็เดี๋ยวลองชิมกันดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่อย่างแรกก่อนกินเรามาอ่านส่วนประกอบก่อนนะครับว่าส่วนประกอบเป็นยังไงกันบ้างซึ่งส่วนประกอบสองตัวนี้นะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับนั่นก็คือโยเกิร์ต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผลิตจากนมผงเต็มมันเนย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นมผงขาดมันเนย สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำตาล ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีพวกแบคทีเรียนะครับบาลาริคัสนะครับก็คือเป็นแบคทีเรียที่เขาจดลิขสิทธิ์น่ะสำหรับหลายคนที่ไม่รู้นะครับพวกนมเปรี้ยวพวกนี้เขามีการจดลิขสิทธิ์นะครับจุลินทรีย์ที่เขาใช้นะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าแต่ละยี่ห้อมันต่างกันนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาลองชิมมาดูนะครับน้ำตาล ห้าจุดห้า เหรอก็ สำหรับพี่อันก็ยังถือว่าแบบสูงนะถ้าเพราะพี่อันชอบกินน้ำตาลแบบน้อยๆนะครับโอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลองชิมรสชาติกันดูนะครับว่านมเปรี้ยวที่น้ำตาล ห้าจุดห้า เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะอันนี้คือลดแล้วนะครับลดมาแล้วนะ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอดีพี่อันเป็นคนไม่ชอบกินหวานนะครับก็เลยให้ลองมาชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างโอเคครับอย่างแรกเรามาลองกับสีผลไม้รวมก่อนนะจ๊ะ อ่าสีผลไม้รวมก็นี่ครับเหมือนกับสีนมเปรี้ยวทั่วไปนะครับสีขาวๆแต่ยอมรับนะเขาทำกลิ่นได้ดีอ่ะคืออยู่ตรงนี้ก็ได้กลิ่นแล้ว โอเคครับกลิ่นผลไม้รวมก็เป็นกลิ่นที่หอมนะแต่ว่ายังไม่ได้ต่างจากยี่ห้ออื่นมากเลยนะเพราะยี่ห้ออื่นก็กลิ่นประมาณนี้ครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ ก็ใช้ได้อยู่นะอย่างแรกนะครับถ้าเกิดเรากินของริชเชสเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความมันนะครับเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเขาเนี่ยใช้ตัวนี้นะครับเป็นนมผงเต็มมันเนยนะครับความมันมันก็เลยออกนะครับมันก็ได้ได้แล้วก็ ส่วนน้ำตาลก็โอเคก็ถือว่าใช้ได้อยู่อะถามว่าก็ยังหวานไหมสำหรับพี่อั้นซึ่งไม่กินหวานก็ยังถือว่าหวานไปนิดนึงนะครับแต่ถามว่าหวานน้อยกว่าเจ้าตลาดไหมก็ยังหวานน้อยกว่าเจ้าตลาดหลายๆเจ้านะครับที่ไม่ใช่สูตรลดแบบ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แบบไม่ใช่หวานน้อยนะไม่ไม่ใช่ไม่หวานครับหวานน้อยกว่าเจ้าอื่นนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับเฮ้ยสีเหมือนกันเดี้ยเลยนะจ๊ะสีเหมือนกันเดี้ยเลยนะครับคือถ้าเกิดดูด้วยสีเนี่ยแบบไอ้ของผลไม้รวมกับลูกพรุนเนี่ยไม่ต่างกันเลยครับดูสีก็คือแบบสีเดียวกันนะครับตอนแรกนึกว่าให้เราจะได้แบบสีม่วงๆมาใช่ไหมครับไม่ใช่นะจ๊ะได้สีเหมือนกับโยเกิร์ตธรรมดาก็เกิดมองในแง่ดีก็คือว่าเขาไม่ใส่สีอ่ะเออมันก็ดีตรงนี้ครับโอเคครับคราวนี้ดมกลิ่น ตัวเนี้ยถ้าเทียบกับกลิ่นของผลไม้รวมนะกลิ่นของผลไม้รวมจะเขาเรียกว่า เด่นชัดกว่ากลิ่นลูกพรุนเนี่ยจะมีความเด่นชัดน้อยกว่านะครับ แต่ว่าก็มีกลิ่นอยู่นะโอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติ โอเคครับ ทั้งสองตัวนี้เหมือนกันเลย คือถ้าเกิดเทียบกับนมเปรี้ยวทั่วไปอ่ะมันจะถือว่าเป็นนมเปรี้ยวที่มีความมันค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้นะของลูกพรุนก็ถือว่าทำใช้ได้อ่ะก็ ก็ใช้ได้นะ แต่ความหวานก็จะมีหวานอยู่นิดนึงนะครับ ยังมีความหวานอยู่ ก็ ห้าจุดห้า ก็ ไม่ได้น้อยนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะ เพราะเจ้าทั่วไปมันขายมัน แปดเก้าหรือมั้ง แต่ว่าไอเนี้ย คือเนื่องจากพี่เป็นคนกินหวานน้อยนะครับ แล้วก็ดังนั้นถ้าเกิดมันได้น้อยกว่านี้มันจะดีไงสำหรับคนที่ไม่กินหวานเลยไงนะครับ แต่ว่านี่มันลดมา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังถือว่าหวานอยู่สำหรับพี่อั้นนะ แต่ว่าสำหรับคนที่แบบพยายามหาโยเกิร์ตแบบเฮ้ยที่มันหวานน้อยกว่าเจ้าตลาดนี่ก็ยังหวานน้อยกว่าเจ้าตลาดนิดนึงนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงกับที่พี่อั้นต้องการนะ เพราะเป็นคนไม่กินหวานก็แต่ว่าถามว่าได้ไหมล่ะก็ได้นะครับในความหวานที่น้อยลงมาพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเปรียบเทียบนะครับริชเช่กับเจ้าอื่นเนี่ยเจ้านี้ก็จะมีความมัน แล้วก็ไอ้สองตัวนี้ก็จะมีความหวานน้อยลงมานิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้หวานจัดอะไรมาก แต่ว่า ยังไม่ได้ตามมาตรฐานที่พี่อั้นต้องการอ่ะเพื่อน พี่อั้นคาดหวังได้มากกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะเออยังมีความหวานอยู่ เพราะเขาอาจจะบอกว่าถ้าเกิดไม่กินหวานแบบพี่อั้นมันอาจจะขายไม่ได้นะครับ เออก็ต้องเข้าใจบริษัทเขาด้วยนะครับ เป็นเรื่องการตลาด แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ ในเรื่องของกลิ่นนะไอ้ตัวนี้กลิ่นค่อนข้างที่จะแรงกว่านะครับ แต่ว่าตัวนี้กลิ่นมันออกน้อยกว่าแต่ให้ความเป็น smooth และความเป็นธรรมชาติของพรุนมากกว่านะครับ โอเคครับแล้วขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ